น้องนัด
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้านะจ้าเมื่อนี้กะ มีคนมาหลอกขายอัน ข้าวผัดพี่น้องน้องนัดได้ซื้อมากินข้าวเช้า เลยว่าสิ กินข้าวเช้าพี่น้องก็คิดฮอด เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อคิดฮอดสู้ๆ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้า
ก่อนสิไป
แม่น
โรงเรียนเนาะ
ก็มีปลาซื้อปลาตังโกนำพี่น้องเลย ครับ
<laughs> แซ่บบ่ลูก
เอา
ครับ
ชิม เอาข้าวเหนียว
เอา พ่อก็นั่งนะ
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้า กาแฟหอมพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง แม่น้อยเป็นมือกล้องเด้อจ้าพี่น้องเด้อ น้องนัดเพิ่นสิไป อันโรงเรียนแล้วเพิ่นก็คิดฮอดเอฟซีหมดจ้ะ
ไปทางลุงกับมาเลยน้องลุง
ลุงจนไปแล้ว
ไปเหรอ
อันน่ะ ไปส่งแล้วเขาอันอ้นน้อยอ้นใหญ่เออบ่แม่น
เอาว่า
นางอ้นน้อยกับนางนุก ไปส่งเพิ่นถ่ายคลิปกันเนี่ยพี่น้อง
อืม
แซ่บบ่ลูก
ครับ
ห้าพันกีบบ่น่ะ
หาพันผิดครับ
ซาวบาทจ้ะพี่น้องอย่างละยี่สิบบาท เสียงโทรศัพท์ก็มันดังสดเสียดสดเสียดพี่น้องไอ้คำเนาะเทียบมันเป็นหยัง เสียงดังอยู่ในคลิปนะพี่น้องสวดสวดสวดบ่เสียงมันแตกบ่พี่น้องบ่ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อก็ บ่ฮู้ว่า มันเป็นแม่นหยัง ทางโทรศัพท์บ่หน่อยเนาะ หรือว่าเป็นเพราะลำโพงบ่พอวัน
จักแล้ว
ฮะ
เขาทุนนู่นล่ะ
เอาเข้าศูนย์ใหม่เนาะ สองพ่อลูกเพิ่นก็นั่งกินอยู่จ้ะพี่น้องนะ ฝนตกเลยพี่น้องบรรยากาศกะ
เราพี่กับพี่นี่ เอากล่องมา ทำมาเป็นเรียนหนังสือเลยพี่น้อง เป็นเกม
ฝนมาเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อันนำ พายุเข้าฝนตกฟ้าครึ้มอยู่ พอวันยังเอารถลงให้น้องนัด ไป โรงเรียนหั่น ใส่เสื้อกันฝนเด้อนัดเด้อจะไปโรงเรียนน่ะลูก อ้าวน้องนัดสิไป
น้องนัดก็กินข้าวแล้วกะบัดนี้กะน้องน้องนัดก็สิไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง ไปก่อนนะจ้า ตอนเพลงเจอกันใหม่นะจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
ป้าอ้นกับ ยืนนั่นได้น้ำให้พี่น้องอยู่จ้ะพี่น้อง
เพิ่นบ่มีน้ำพี่น้องเลยได้ให้
<laughs> ขอบใจหลายๆเด้อเบิ่งแย่งกันเฮาหา
น้ำเบิด ได้ให้ซะ
ใส่อยู่น้ำเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย มัน น้ำของข่อยหันมันคอย มันต้องหายใช้ก่อนหันนะ เอา เพื่ออนาคตข้างหน้าเขาก็สิได้อันนั้นแล้วเนาะสิไปใช้แต่ของเจ้าแล้วเพื่อครอบครัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวก็ครอบครัวขยายขึ้นขยายขึ้นเนาะ
ได้น้ำข่อยนี่นะ เป็นอัน
เศรษฐีแม่นแม่น <laughs> เพิ่นบอกกี่ทีนานว่าจะพี่น้องนะฝนกลับมาเนาะมือมือ มัน ต่างหน้าก็ มาจับมาซอยหน้าสบายดีกล้องให้แน่ <laughs> ลุกแต่เช้าเนาะมื้อนี้กันเนาะ มามาแต่ดึกๆอีกเลยจ้ะพี่น้องเด้อสร้างหน้ากะ น้องๆก็จักมาอันกันแต่เช้าๆเลยพี่น้องซุมนุ่มหยังกันเด้แต่เช้าแท้เด้ อดน้อย
สนใส่ดอกนะ
ซุมนุ่มหยังกันแต่เช้าแท้ว่า
โอ้มาแต่ส่งน้องลูกไปโรงเรียน
อ๋อเอาสบายดีกล้องค่อยแน่
สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน
สาวเกาหลีเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่น
หาก็มาแต่ส่งน้องลุงไปโรงเรียนพี่น้องหาก็มา
คือสาวเกาหลีสาวนก
สบายดีพี่น้อง
พาไปส่งน้องนก
สิพากันเฮ็ดเวียกอนามัยเฮือนโอนแต่ว่าอ้นสิไปเฮ็ดกับข้าว
เออสิเฮ็ดซอยกันนี่แหละ
สิไปเฮ็ดกับข้าวให้ป้าแพงกับสนุกมา
มาอนามัย
มาอนามัยนะอ้นอยู่เฮือนอ้นสิไปเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าว
อ๋อ เอาเอา เพิ่นไขเฮือนเพิ่นแต่เช้าๆเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ผ้าม่านอย่างงามเลยเนาะ
อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ใครแน่ละที่เราอะ
มันอัพนะใครออก
ไขออกให้อากาศมันเข้า อัปเดตอย่าง
แล้วแล้วได้ผ้าม่านในห้องนี่นะ
แล้วเลยมาเลย
มาแล้ว
มามาไปไปหาพี่น้องเบิ่งก่อนบาดนึง เบิ่งแต่เช้าเด้อโอ้ยจะแม่นหรูหราไฮโซพี่น้อง
แล้วแล้ว
เจ้มแจ่มเนาะห้องนี่เนาะคักอลีอ้นเลยงามเลยพี่น้องเบิ่งว่า สุดยอดสุดยอดมักหลายอ้นเลย
มักบอก
มักสุดใจเลย
เขามักแบบมันมีผ้าม่านนั่นนี่นะงาม
ในนั่นแหละมันคักเนาะขายออกกับแกล้งควงรถโอ้ยคักหลายพี่น้องไอ้เพิ่นน่ะ
มันมีสามพื้นได้สามทีแรกมันมีมัน้มีสองอันนะนี่แหละมันขาดอยู่ปองนี้
คักแล้ว โอ เขาโตอะไรนั่นเนาะนี่กันเนาะผ้า
เขาเห็ดเป็นหลักนี่ให้
มันสั่นเด้อพี่น้องเด้อหากะสิแล้ว
เขาเขาบ่ได้เห็ดเป็นพื้นเดียวนะเขาเห็ดเป็นสามพื้น
เฮ็ดขันไผขันมันเลยนั่นเนาะ
อันกันขโมยค่ะสิเห็ดอยู่เด้อจ้า
อืม
สิเห็ดอยู่เพราะว่าอันยังอันนั้น ถ้าสร้างเขาเจ้าติดต่อมาเพราะว่าเขายังบ่ว่างนะไปเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำบางทีก็คัน
โอ้ กันขโมยก็สิเฮ็ดแล้ว
เบาหน้าเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่เพิ่นว่ากับข้างเบิ่งสองแงะสองแง้มเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่เพิ่นสิเป็นคนเฮ็ดให้
เพิ่น คันเพิ่นเฮ็ดเป็นนี่ก็ให้ อานั้นให้เพิ่นเชื่อมให้เนาะ
อืม
เฮ็ดให้
ของน้องลุงนะ
ดูดอากาศแล้วบ่น่ะ
ดูดอากาศเลย อากาศออกไป
คันบ่ดูดอากาศก็อันนั้นแหละเนาะงามนะนุกเนาะ
งามเลยพี่น้อง
โอ้ยเฮานุกก็เฮ็ดเฮือน
แต่มือใดเนาะสิเป็นของเฮาเนาะ
<laughs> ใต้ต้นเนาะ
อีกโดนอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> สาวนุก อดเอาอดเอาต้องสู้อะ
คักเนาะมันมี
อายุเจ้าก็ยังน้อยอยู่โอ้ยหาเงินไปเรื่อยๆแม่นบ่แหละเออ
ระดับ
หาไปเรื่อยๆกันละค่อยก็คือกันละค่อยอยากได้คือเดี๋ยวนี้แหละมันงาม คักอะไร
ประมาณนี้
มักเด้พี่น้องเอ้ยมักมัก
ลายงามไปเนาะพี่น้อง
เออ
สี
บ่ค่อยสิ
สีไข่
บ่ค่อยสิเอาสีอันน่ะใดสีอัน
สีครีมเฮาเอาแบบว่าสีครีมมันจะเป็นสีแบบ
น้ำตาลค่อยสิเอาค่ะ
เฮาอะมักแบบคล้ายๆสีแบบนี้แหละ
ค่อยมักสีนั่นแหละค่อยมักสีมืดๆน้ำตาลเลย
เฮามักสีแบบนี้
ห้องอ่ะห้องสีขาวบัดนี้งามเนี่ยนะคะโอ้ย
แม่น เออ
เออ
มันแจ้งแล้ว
สีนี่ก็งามมันเข้ากับปานน่ะผ้าม่านเราเนาะ
ประมาณเนาะ
<laughs> ยิงกล้องใส่กันบ่แพนสบายดีกล้องนะวะ
ตัวอีกแล้ว
บ่ได้ตัวเอาแล้วเพิ่นว่าแม่น้อยตัวพี่น้องเพิ่นเคยหยอก
สบายดีพี่น้อง
เคยหยอกกันสิ
<laughs> เคยเฮ็ดหยอก ลังเลว่ามันมันมันแม่นความจริงหรือบ่แม่น ฮะ เสียงโยเหี่ยวเหี่ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เอาไปซื้อไปซื้อ หายที่กันนะ
มันไม่จริงเนาะ
เออไป
มันเบิดแล้วก็
เบาหน้ากับ มาแต่เช้าๆพู้นดอกพี่น้องเอ้ย
นี่ผมมาซื้ออันละ
ยัวเยียยัวเยียกันอยู่นี่แหละ
เอาน่ะ
ไปซื้อหยังบัดนี้ฮะสิเฮ็ดอันน่ะบ่บ่ บ่พอวัน
เออ ปูกระโด
เพิ่นสิติดกะโหลห้องน้ำเด้อจ้าห้องน้ำ เฮือนพอวันเองนี่ล่ะ ฝามันเนาะ
ติดฝากระโดดห้องน้ำ
สิติดฝากะโหลขอโทษขออภัยหลายๆเด้อนี่แหละ นี่แหละอันหยังห้องน้ำเฮือนแม่น้อยพอวันแล้วสิ ติดฝามันพื้นอันนั้น พื้นกะโหลอันได้แล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ฝากะโหลเด้อจ้ะพี่น้องนะ ฝามันมันยังบ่ทันนั่นได้ ติดฝาเลยซื้อ กะโหลมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ เพิ่นก็สิเริ่มเฮ็ดนี่แหละจ้ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันนะจ้า ลายฝา กะโหลห้องน้ำแม่น้อยลายนี่เด้อจ้ะพี่น้องซื้อมาเรียบร้อยเลยสิบปลายแก๊สนี่หรอก แม่น้อยแก๊สหนึ่ง สองร้อยบาทบ่หรือร้อยปลายบาทนะจ๊ะพี่น้องสี ออกแบบสีทะเลเทาๆได้แม่น้อยมักสีนี่จ้ะพี่น้อง อันนั้นก็แต่ด้นๆล่ะพี่น้องเอ้ยหาก็สิเริ่มเฮ็ดนี่แหละ เพราะวันเฮ็ดเองเด้อจ้ะพี่น้อง
อ่ะสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคน กำลังสิเสียหญ้า ตกแรงมันแรงนะพี่น้องเอ้ย เอ้ สิเคลียร์เบิดนี่ต้นหมอกต้นไม้ มาเฮ็ดแต่เช้าว่าฝนตกมาก็เลยหยุดก่อนเขาเงินเขาได้เงินไปปูกระโดกันพี่น้อง สิตัดแต่งเบิดหน้าบ้านนี่ต้นหมอกต้นไม้นี่ น้ำน้ำสะอาดตาพี่น้อง หกหลายพี่น้องเอ้ย ไอ้ต้นดอกอัญชันนี่ก็สิสร้างออก ตัดตัดตัวอะไรมัน ตายแล้วมันบ่งามพี่น้องเอ้ย นี่ก็ต้นไม้เพราะว่าว่าแต่พุ่น ต้นกล้วยไม้ต้นนี้สักเนี่ย นี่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 
เพราะวันนี้ก็หาอันสร้างหน้าเฮ็ดซอยจักแป๊บๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยจับ
โอ้มันกรอบมันใส่งานหลายน่ะ อันนี้นะอันนี้นะ
สายน้ำเที่ยง
จะใส่ใส่มาเลยเนาะ
เดี๋ยวสิให้เบาแพนค้นบล็อกไปถ่าดอก
หา เออคนไปโลด
เอาไปโหลดเอาไปโหลด
ดินบล็อกดินหยัง
จุ่มไหมจุ่มไหม
เฮาก็
เออจะก้อนก็ซอย
ลุกมาตอนเช้าเฮาก็บ่มีหยังเนาะมี มาโซเลกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ประมาณจะเก้าก้อน
เช้าอ่ะ
อ้นน้อยอ้นใหญ่
ฮอดบ่เช้าก้อน
หลายเดี๋ยวคุณเยอะเดี๋ยวเอาโลดเอาโลด
หลายครัวอีกนะอันน่ะเอาโลดเอาโลด คนเอาโลด ดินบล็อกอันนั้นเพิ่นสิอันให้สร้าง มาเฮ็ดเคาน์เตอร์ให้เรือนครัว
ได้เนาะ
ของสาวอ้นใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
ปลาอะไรมันจะเปื่อยเลย
แก๊ปซอยกันกับสร้างหน้า
ถ้ามารับไปขีดเส้นแบบความเฮ็ดเองดอกก็แก๊ก
พอวันแก๊ประดับห้องน้ำนะจ้ะพี่น้องเด้อ
ว้าเจ๊หักเลยว่ะเนาะ
คักเนาะซื้อแผ่นมันซ้ำไฟฟ้าแล้วเนาะหน้าเนาะ ห้องน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ดนๆแล้วล่ะหากะสิได้ติดฝาห้องน้ำ มีแต่พื้นนี่ติดอันเทิงแล้วพี่น้องเอ้ยพื้นมันน่ะ
บ่
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ห้องสร้างหน้ามาซอยนู่น จักเล็กจักหน่อย ซอยเหลือกันได้หน้าเอ้ย
เออบ่เป็นหยังได้ได้
บ่มีเงินจ้างได้
โอ้ยบ่เป็นหยัง
เออ
บ่ว่าเขา
เอา เออที่หา
สร้างหน้าก็ใจดีดอกจ้ะพี่น้องนะเพิ่นก็
มันเหี่ย
ซอยเหลือพอวัน ลุงเป็ดเพิ่นก็ เฮ็ดซอยกัน
พื้นจะได้บ่
บ่บ่ได้หรอก
เอาเอาต้นนี้แล้ว
เอาตัวนี้ไปรับแล้ว
ก่อน ก่อนจะเอาไปเป็นเป็น
เอา
โอ้ได้ติดผ้านี่ก็
จะไล่ใส่กระโดดมัน
เหลือเพดานบัดนี้ฮะ
กระโดดหนาสามสิบ
เพดานมันก็ บ่ติดก็ได้อันนั้นอันนั้นเพดานห้องน้ำนี่เนาะพ่อเนาะ
ไปได้
เพดานห้องน้ำ
บ่บ่ติดหรอก
ติดกับบ้านต้นนี้นะ
ติดมันก็บังสังกะสีนี่แหละเนาะสังกะสีใสเนาะเนาะหน้าเนาะ
เอาขอจำ
เอาคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้า
จำเป็นขีด
ลาให้แน่นะกับพ่อวันนั่น
ลาไปก่อนนะพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อยช่อง
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากส่องประวัติทีเคด้วยพี่น้อง
พ่อหวันทีเค เอส ลุงนภา
ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยพี่น้อง
<laughs> น้องลุง
น้องลุงคนน่ารักพ่อ
จ้ะ น้องลุงบ๊ายบายพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ